สวัสดีครับ ผมสสประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ อดีตพรรคอนาคตใหม่ วันนี้อยู่ที่เกาะทุ่งนางดำตำบลคุระอำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา อยู่ที่วิหารเซียน ซึ่งเป็น สถานที่ ที่ก่อสร้าง เป็นจุดแลนด์มาร์ค วิหารเซียน ซึ่ง เป็นที่สวยงาม เป็นที่สักการะของคนที่ศรัทธาทั้งศาสนาพุทธทั้ง เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็เซียนต่างๆนะครับ ซึ่ง มาสร้างอยู่ที่นี่ เชื่อกันว่าตรงนี้ เป็นหัวมังกร แล้วก็กลางมังกรอยู่ที่ชลบุรี หางมังกรอยู่ที่สัวเถาประเทศจีน แล้วก็มีผู้บริจาคหลายๆท่าน แล้วก็ ผู้บริจาครายใหญ่ก็มีรูปปั้นเท่าตัวจริงของท่านให้ให้คนได้ไป ไหว้นะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เงียบสงบสำหรับพี่น้องชาวจีนนะครับ ชาวไทยที่ศรัทธาในพุทธศาสนา อยากเชิญชวนให้มาครับที่นี่เป็น สถานที่ที่อลังการ แล้วก็อยู่บนพื้นที่ เกาะ นะครับ ซึ่งอาจจะมายากหน่อย แต่มาแล้วท่านจะได้รับความประทับใจทั้งชายหาดที่สวยงามของที่นี่ เวลาน้ำลงนี่ท่านสามารถเดินเป็นกิโลกิโลได้เลย แล้วก็จะมีทะเลแหวกนะครับ เหมือนเหมือนที่คล้ายๆที่กระบี่ มีระยะทางอันยาวไกล มีอาหารทะเลที่อร่อยอร่อยนะครับ มีพี่น้องชาวจีน ชาวไทยมุสลิม อยู่ร่วมกันหนึ่งหมู่บ้านคือหมู่ที่ห้าตำบลคุระที่นี่ มีเอกลักษณ์ของพืชพันธุ์ที่ แตกต่างจากที่อื่นนะครับ พันไม้พื้นเมืองต่างๆ ต้นงิ้ว หรือว่าเป็น สิ่งที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว มีการเลี้ยงหอยชักตีน นะครับ โดยกรมประมงก็มาส่งเสริม ความเข้มแข็งของชุมชนที่นี่ ความสวยงามของธรรมชาติของที่นี่นะครับ จะเป็นสิ่งที่อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวที่นี่ครับ จังหวัดพังงา อำเภอคุระบุรี มายากหน่อยแต่มาแล้วรับรองว่าท่านจะติดใจถึงความเงียบสงบความเป็นธรรมชาติได้มาสักการะวิหารเซียนที่นี่ และได้เยี่ยมชมธรรมชาติที่สวยงาม มีป่าชายหาด ที่สวยงามครับ มีโอกาสก็เชิญชวนมาเที่ยวที่นี่นะครับ สวัสดีครับ